มาดูการระเบิดของน้ำพุร้อนนะครับ น้ำพุร้อนหมายถึงน้ำที่พ่นออกจากผิวดินสู่อากาศนะครับ ด้วยแรงดันจากความร้อนที่อยู่ใต้ผืนพิภพนะครับ น้ำพุร้อนก็มีหลายขนาดหลายประเภทนะครับ ตามสภาพภูมิประเทศที่เกิดขึ้นของน้ำพุร้อนนะครับ ที่เห็นในคลิปนี้เป็นน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นจากการเจาะลงไปบริเวณที่มีน้ำพุร้อนอยู่ใต้ผืนโลกนะครับ ภาพที่ปรากฏก็จึงเป็นภาพที่น้ำแตกกระจายนะครับและมีไอน้ำพวยพุ่งขึ้นอย่างสวยงามนะครับ ธรรมชาติเป็นเรื่องที่น่าค้นหาและมีอะไรที่เราไม่เข้าใจหลายเรื่องนะครับ โลกนี้ก็ยังมีเรื่องที่ลึกลับมากมายนะ ที่รอคำตอบที่ เราจะต้องค้นหานะ พูดถึงความร้อนจากธรรมชาติใต้ผืนพิภพ ก็ทำให้นึกถึงความร้อนรุ่มของอารมณ์มนุษย์นะครับ ถ้าไม่รู้จักบังคับหรือระบายออกมาบ้างนะครับ แต่ละคนก็มีวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะครับ ความร้อนรุ่มหรือว่าอารมณ์ที่กดทับก็จะระเบิดออกมาเหมือนน้ำพุร้อนแห่งนี้นะครับ อารมณ์ร้อนของมนุษย์เราก็เช่นกันนะครับ ถ้า ไม่รู้จักบังคับมันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือบังคับไม่อยู่ ก็จะเป็นคนที่โมโหร้ายนะครับ แล้วก็ชอบระเบิดอารมณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ ในเกมกีฬาผู้ที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ก็คือผู้ที่คอยควบคุมเกมแข่งขันนั้นๆนั่นเองครับ